เสกเด็กเข้าท้องสาว ทารกปีศาจ เรื่องเล่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแปลกสุดพิสดารที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเอมี่ เอมี่เป็นเด็กนักเรียนสาววัย 17 ปี เธอ เรียนอยู่ชั้นม.6 ในโรงเรียนแห่งหนึ่ง เนื่องจากที่เอมี่เป็นสาวสวยจึงทำให้เธอเป็นที่หมายปองสำหรับนักเรียนชายมากหน้าหลายตา และด้วยเหตุผลนี้ จึงทำให้เอมี่ กลายเป็นคนเลิศเชิดหยิ่งไปโดยปริยาย เธอ มีความมั่นอกมั่นใจ ในหน้าตาของตัวเองเป็นอย่างมาก จนเธอปฏิเสธที่จะพูดคุยหรือสานสัมพันธ์กับชายหนุ่มน้อยใหญ่ในโรงเรียน เอมี่เฉิดฉายในโรงเรียนเป็นอย่างมากจนแทบไม่มีใครมาทาบรัศมีของเธอ และแล้ว เรื่องที่ไม่คาดฝัน มันก็ได้เกิดขึ้นกับเธอ โดยที่เธอนั้น ยังไม่ทันจะได้ตั้งตัว ในช่วง3 เดือนที่ผ่านมา เอมี่เริ่มมีอาการวิงเวียนและวูบหมดสติโดยง่าย อาหารการกินของเธอ ก็กินอะไรไม่ค่อยได้ เพราะเธอ แค่ได้กลิ่นของอาหารเหล่านั้น เธอ ก็จะต้องวิ่งไปสำรอกในห้องน้ำแล้ว นักเรียนหลายคน สังเกตเห็นว่า ท้องของเอมี่มันเริ่มจะป่องออกมา ทำให้มีข่าวลือเสียหายหายเกี่ยวกับตัวเธอเกิดขึ้น เหล่านักเรียนในโรงเรียนต่างก็นินทาเป็นเสียงเดียวกัน ว่าจากอาการทั้งหมดของเอมี่มันกำลังบ่งบอกว่าเธอ ได้ตั้งครรภ์แต่ที่มันแปลกมากก็คือเอมี่มีนิสัยที่เลิศเชิดหยิ่ง จนไม่สนใจผู้ชายหน้าไหนในโรงเรียน แล้วเธอจะไปท้องกับใครล่ะ แต่ทุกๆคนก็เริ่มสันนิษฐานกันว่า เอมี่อาจจะมีสัมพันธ์กับหนุ่มต่างโรงเรียนก็เป็นได้ เรื่องราวข่าวลือนี้ได้ล่วงรู้ไปถึงหูพ่อและแม่ของเอมี่ทำให้เอมี่ต้องมีปากเสียงกับพ่อและแม่ เพราะเอมี่เธอยืนยันหนักแน่น ว่าเธอ ยังบริสุทธิ์ผุดผ่องเป็นยองใหญ่ จะมาท้องแบบนี้ได้ยังไงกัน แต่พ่อกับแม่ก็ด่าทอกลับไปเรื่องที่เธอไม่รักนวลสงวนตัวและปล่อยปละละเลยให้ตัวเองตั้งท้องแต่เมื่อเอมี่เธอยืนยันเป็นหนักแน่นพ่อและแม่ จึงจำใจ ต้องพาเธอไปตรวจที่แผนกสูตินารีแพทย์ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง และผลโดยรวมส่วนมากสารคัดหลั่ง และการเต้นชีพจรของเอมี่เธอ ไม่ได้ตั้งครรภ์แต่อย่างใด เพราะแม้แต่เยื่อพรหมจรรย์ ในช่องคลอดของเธอ ก็ยังไม่ได้ถูกทำลายจนฉีกขาดเลยด้วยซ้ำไปซึ่งนั่นมันก็ได้หมายความว่าเอมี่ ยังเป็นหญิงสาวที่บริสุทธิ์และซิงซิงอยู่ แต่มันมีอะไรมากกว่านั้นนะสิเพราะผลตรวจกลับพบตัวอ่อนของทารกในครรภ์ของเธอ ซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดปกติและไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในวงการแพทย์เล่นเอาสมอทุกคนในโรงพยาบาลถึงกับงงเต็กเพราะนอกจากจะตรวจไม่เจอสัญญาณชีพจรของทารกปริศนานี้แล้วแต่มันนั้น กลับยังเคลื่อนไหวอยู่ในร่างกายของเอมี่ราวกับมันมีชีวิต หรือว่านี่อาจจะไม่ใช่ทารกจริงๆแต่มันอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่คล้ายทารกแปลกปลอม และมุดเข้าไป อาศัยอยู่ในร่างกายของเอมี่ ทำให้หมอขอให้เธอ นอนดูอาการที่โรงพยาบาลก่อนหนึ่งคืน ในตอนที่พ่อและแม่ของเอมี่กลับไปที่บ้านเพื่อเตรียมข้าวของพวกเขาทั้งคู่ไปถึงบ้านก็ได้พบกับเด็กหนุ่มคนหนึ่งในชุดนักเรียน เขานั้น มีท่าทีแปลกๆลับๆล่อๆยืนชะเง้อมองอยู่ที่หน้าบ้านหน้าตาของไอ้หมอนี่ มันช่างดูซีดเซียวและน่ากลัว พ่อและแม่ของเอมี่ จึงได้สอบถามว่าเขานั้นมาที่บ้านนี้ทำไมกัน เด็กหนุ่มคนนี้จึงได้บอกกับพ่อและแม่ของเอมี่ว่า เขาเอง ที่เป็นพ่อของเด็กในท้องของเอมี่ เขา มาที่นี่เพื่อสารภาพความผิดกับพ่อและแม่ของเธอ และเขา ก็ตั้งใจ จะมาขอรับผิดชอบและจะขอแต่งงานกับเอมี่โดยไม่เกี่ยงค่าสินสอด โอ้ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันแน่ พ่อและแม่ของเอมี่ถึงกับสตันไปพักใหญ่ก่อนที่จะได้สติและได้ไต่ถามเรื่องราวทั้งหมดอย่างชัดเจน ชายหนุ่มคนนี้ได้แนะนำตัว ว่าเขา มีชื่อว่าปอม เขาและเอมี่แอบลักลอบได้เสียมีอะไรกันหลายต่อหลายครั้ง จนพลาดท่าและเธอ ได้ตั้งท้องกับเขาในที่สุด ป้อมนั้นพูดไปพลางก็หลบสายตาไปพลางทำให้พ่อและแม่ของเอมี่พ่อจะมองออกว่า ไอ้หมอนี่ น่าจะกุเรื่องขึ้นมาทั้งหมด และที่สำคัญ ไอ้หมอนี่ก็อาจจะเป็นต้นตอของเรื่องราวแปลกประหลาดที่ได้เกิดขึ้นกับเอมี่ก็เป็นได้ พ่อและแม่ของเอมมี่จึงได้ไล่ให้ป้อมกลับไปที่บ้านก่อน เพราะเขานั้นยังไม่พร้อมที่จะพูดคุยเรื่องอะไรตอนนี้ เพราะเอมมี่ยังป่วยและนอนอยู่ที่โรงพยาบาล พ่อและแม่ของเอมมี่ได้ปรึกษากันอย่างหนักแน่น เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น ด้านแม่ของเอมมี่นั้น มีเพื่อนที่คลั่งไคล้เรื่องไสยศาสตร์และยังเป็นลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์หมอผีชื่อดังหลายเจ้า แม่ของเอมี่จึงได้โทรไปปรึกษาเพื่อนของเธอ และได้เล่าเรื่องทั้งหมดที่ได้พบเจอให้กับเพื่อนฟัง ซึ่งเรื่องเหล่านี้มันก็อยู่นอกเหนือจากกฎของวิทยาศาสตร์ เมื่อเพื่อนของแม่ได้ทราบเรื่อง จึงได้รีบบึ่งมาที่บ้าน และเพื่อนของแม่เอมี่ก็รีบพาพ่อและแม่ของเอมี่เดินทางไปที่ตำหนักร่างทรงแห่งหนึ่ง และก็ได้ไปพบกับพ่อหมอพราหมณ์คนหนึ่ง ซึ่งเขาเป็นที่นับหน้าถือตาของลูกศิษย์ลูกหาจำนวนมาก เมื่อไปถึงที่ตำหนัก แค่เปิดประตูเข้าไปในที่พำนักของพ่อหมอพราหมณ์ พ่อหมอก็ได้ทักออกมาก่อนเลยว่า โอ้ ของเขมรชนิดรุนแรงเลยทีเดียวนั่นเนี่ย โอ้ ไปโดนมายังไงกันล่ะ ไปไปลูกไป รีบพาพ่อไปด่วนเลย เดี๋ยวจะไม่ทันการเอา แน่นอนว่าพ่อหมอพราหมณ์ลัดคิวก่อนเลย ทั้งที่มีคนมาทำพิธีกันเต็มสำนัก ราวกับว่านี่เป็นเรื่องที่ด่วนมาก ก่อนที่พ่อหมอจะลุกพรวดแล้วเดินตรงเข้ามาหาพ่อและแม่ของเอมมี่ พร้อมบอกให้เดินทางไปเลย ทำเอาซะทุกคนถึงกับตกใจ เมื่อเดินทางไปถึงที่โรงพยาบาล ก็ได้เกิดเรื่องใหญ่ขึ้น เมื่อเจ้าสิ่งที่สิงอยู่ในท้องของเอมมี่มันได้ขยายตัวใหญ่ขึ้นและมันกำลังเคลื่อนไหวภายในท้องของเธอ สร้างความเจ็บปวดเป็นอย่างมากให้กับเอมมี่ แม้แต่บุคลากรทางการแพทย์ก็ไม่สามารถอธิบายปรากฏการณ์นี้ได้เลย ในตอนนี้ ท้องของเอมมี่บวมโต ราวกับเธอนั้นท้องได้ราวๆ 7-8 เดือนและใกล้จะคลอดแล้ว เมื่อเดินทางไปถึงและเห็นเหตุการณ์ทุกคนต่างก็แตกตื่นตกใจ พอหมอพราหมณ์เพียงแค่แกะแอมเบาๆ เจ้าสิ่งที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ในท้องของเอมมี่ มันก็ได้สงบลง ช่างเป็นเรื่องที่น่าแปลกเป็นอย่างมาก หลังจากนั้น พ่อหมอพราหมณ์ก็ได้สวดคาถาแปลกๆอยู่เนิ่นนานจนเกิดลมพายุมรสุมกรรโชกอย่างรุนแรง เมื่อบทสวดจบลง พ่อหมอพราหมณ์ก็ได้เดินเข้าไปเอามือลูบท้องของเอมมี่เบาๆหนึ่งครั้ง จากนั้นไม่นาน เอมมี่ ก็เริ่มมีอาการทุรนทุราย คล้ายกำลังปวดท้องหนักเป็นอย่างมาก และเรื่องที่น่าพิศวง มันก็เริ่มขึ้น เมื่อท้องของเอมมี่ที่ปูดบวมอยู่ ก็ค่อยๆยุบตัวกลับเป็นปกติ แต่เอมมี่ก็ยังดิ้นทุรนทุรายอย่างเจ็บปวด และมีท่าทางเหมือนกำลังจะคลื่นไส้อาเจียน เอมมี่เธอ ได้สำรอกอะไรบางอย่างออกมาจากทางปากของเธออย่างทุลักทุเล ก่อนที่เจ้าสิ่งนั้นจะหล่นเพละลงบนพื้น เจ้าสิ่งนี้ทำให้ทุกคนที่ได้พบเห็นตกตะลึงกันจนตาค้างเพราะไอ้ก้อนสิ่งนี้นั้นสภาพของมัน คือร่างของทารกที่มีขนาดไม่ใหญ่มาก แต่เท่าที่เห็นนี้สภาพทารกน่าจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วเพราะอยู่ในสภาพกึ่งเน่าเปื่อยแล้วพร้อมทั้งยังมีหนอนไต่โยเยียอยู่ตามร่างกาย ในขณะที่ทุกๆคนกำลังตกตะลึงกับภาพที่ได้เห็นอยู่เบื้องหน้า ทารกผีก็ลุกพรวดขึ้นมาก่อน แล้วมัน ก็ได้วิ่งหายไปอย่างรวดเร็ว ในตอนนั้นเองเอมมี่ ก็ได้หมดสติไปในทันที พ่อหมอพราหมณ์ยังได้บอกต่ออีกว่า นี่นะเป็นคุณไสยเสกทารกผีเข้าท้องคน ของหมอผีเขมร มันมีผลอันตรายร้ายแรงต่อผู้ที่โดนของหรือผู้ที่โดนคุณไสยชนิดนี้เพราะคนที่โดนของนี้อาจจะมีอันตรายถึงชีวิตก็เป็นได้นะ ซึ่งคุณไสยชนิดนี้เนี่ย ส่วนใหญ่ ก็มักจะใช้เพื่อสังหารชีวิตผู้คน ส่วนมากนะไม่มีใครหรอกที่ใช้มาทำแบบนี้หรือใช้เพื่อเรื่องแบบนี้ เมื่อได้ยินดังนั้นพ่อและแม่ของเอมี่ จึงได้เล่าเรื่องชายหนุ่มคนหนึ่งที่มาสมอ้าง ว่าเป็นพ่อของเด็กในท้องเอมี่ซึ่งมันผู้นั้น ก็มีชื่อว่าไอ้ป้อม พ่อหมอพราหมณ์จึงได้บอกว่า ไอ้ป้อมคนนี้ น่าจะร่ำเรียนวิชาการทำของมาจากหมอผีชาวเขมรต้นตำรับและได้นำวิชาไสยเวทดำที่ได้ร่ำเรียนมานี้ดัดแปลง ให้เบาบางลง และใช้เพื่อตอบสนองเรื่องความรักความต้องการของมัน แต่คาถาที่มันเลือกใช้นี้ กลับแรงเกินไปจนไอ้ป้อมไม่สามารถควบคุมมันอยู่ จนมันเกือบจะฆ่าเอมี่ พูดจบ พ่อหมอพราหมณ์ก็ได้สำลักเลือดออกมากองใหญ่ ทันใดนั้นเอง ก็มีเคสหนักเข้ามาที่โรงพยาบาล โดยคนไข้คนนั้น มีอาการท้องบวมโต และมีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ภายใน สภาพนี้ไม่ต่างจากเอมี่เมื่อก่อนหน้านี้เลย ซึ่งก็คงไม่ต้องเดา ว่าเคสที่เข้ามานี้คือใคร เพราะมัน ก็น่าจะเป็นไอ้ป้อม ของ ที่มันได้ทำใส่เอมี่ ได้ย้อนกลับเข้าตัวมันแล้ว ทีมแพทย์ยังไม่ทันจะได้ทำการรักษา ที่ท้องของไอ้ป้อมก็ได้เกิดระเบิดออกมา ราวกับว่ามัน มีระเบิดยัดเอาไว้ภายใน เลือดของมัน สาดกระจายไปทั่วพื้นโรงพยาบาล หลังจากเอมี่ได้สติขึ้นมา พ่อหมอพราหมณ์จึงได้ไต่ถามเธอ ว่าเอมี่ได้กินอะไรที่แปลกปลอมเข้าไปในร่างกายของเธอหรือกินของจากคนแปลกหน้าหรือเปล่าเอมี่จึงได้ลองย้อนนึกดู เธอ ได้ไปทานอาหารที่ทางโรงเรียนจัดเลี้ยง และผู้ที่ถืออาหารมาเสิร์ฟให้กับเธอ ก็คือไอ้ป้อมผู้นี้นั่นเองจึงเป็นที่แน่ชัดแล้วว่านี่เป็นฝีมือของไอ้ป้อมซึ่งก็น่าจะร่ำเรียนวิชานี้มาในระดับที่แกร่งกล้าพอสมควร และรู้จักดัดแปลงเพื่อใช้ประโยชน์ส่วนตนได้แต่แน่นอนว่าการใช้คุณไสยแบบผิดวัตถุประสงค์แบบนี้ย่อมยากต่อการควบคุม และมัน ก็อาจจะส่งผลลัพธ์ที่เลวร้ายแบบที่ไอ้ป้อมต้องพบเจอ เพราะหากมีคน ถอนของนั้นออกได้ และนี่ก็ได้เป็นตำนาน เรื่องเล่าของคุณไสยที่เสกเด็กเข้าท้องสาวและยังเล่าสืบต่อกันมาจนถึงในปัจจุบันนี้ ส่วนเอมี่ ในปัจจุบันนั้น เธอ ก็ได้แต่งงานและอยู่ กับครอบครัวอย่างมีความสุขและเธอก็ไม่เคยที่จะได้พบเจอเรื่องราวที่แปลกประหลาดแบบนี้เกิดขึ้นในชีวิตของเธอ อีกเลย ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ